พระพุทธเจ้าทำสี่อย่างไม่ได้ว่าสี่อย่างที่พระพุทธเจ้าทำไม่ได้คือ ไม่สามารถที่จะ แก้กรรมให้ใครได้ใครที่บอกว่าแก้กรรมได้
ไม่ใช่ละ
ไม่มี จะเก่งกว่าพระพุทธเจ้าได้ไง เวลาจะโอ้โหจะคิดเรื่องไปนิพพานเนี่ยนะเป็นความคิดที่ถูกต้อง แต่ว่าตอนนี้เรามาแลกเปลี่ยนเพื่อจะ ทำความเข้าใจเบื้องต้น
ครับ
ให้มันเข้าใจกันไปในทางที่ถูกต้องก่อนไม่ใช่เอาไปไหว้พระเก้าวัดไปไหว้พระ
ครับ
เหมือนที่พูดไปไหว้พระตามปางหนักไปกว่านั้นนะ ก็ไปไหว้โน่นพระพิฆเนศ
ท้าวเวสสุวรรณ
นะท้าวเวสสุวรรณไม่ใช่ไม่มีนะ
ครับ
<coughs> เขามี
ครับ
เขาดำรงอยู่ แต่เขาจะช่วยใครได้เมื่อพระพุทธเจ้ายังบอกว่า พระองค์ท่านยังช่วยไม่ได้นะ
อืม
พระพุทธเจ้าทำสี่อย่างไม่ได้
ครับ
คุณจดจำแล้วก็นำความเข้าใจมาสู่ตัวเองว่าสี่อย่างที่พระพุทธเจ้าทำไม่ได้คือ
ครับ
หนึ่ง ไม่สามารถที่จะ แก้กรรมให้ใครได้
แก้กรรมให้ใครไม่ได้เลย
ไม่ได้เพราะฉะนั้นใครที่บอกว่าแก้กรรมได้
ไม่ใช่ละ
ไม่มี จะเก่งกว่าพระพุทธเจ้าได้ไง
พระพุทธเจ้าแก้กรรมให้ใครไม่ได้เลย
สอง ไม่สามารถใช้อิทธิฤทธิ์ที่พระพุทธเจ้ามี
ครับ
ไปทำให้ใครบรรลุธรรมได้
อืม
นอกจากคำสอน
อืม
สาม ที่ผมบอกอะไอ้พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิเนี่ยเวลารับอย่าพนมมือพูดกับพระเฉยๆให้เอาใจไปน้อม
อืม
จำไว้ เพราะพระเจ้าจะไม่สามารถสอนหรือทำพระพุทธเจ้าไม่สามารถจะไปถึงผู้ที่ไม่มีจิตต้องกันได้
อ๋อ
ข้อที่สี่ก็เหมือนว่า เรื่อง
อธิบายความ
คำอธิบายไม่สามารถได้ 100% พระพุทธเจ้าอธิบาย
ครับ
ให้ใครเข้าใจไม่ได้ว่าน้ำตาลทรายกับน้ำตาลปี๊บแตกต่างกันยังไง ได้คร่าวๆอ่ะ
ต้องปฏิบัติเอง ถึงจะรู้
ถูกต้อง